เคาะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดังก๊อกก๊อกเลยทีเดียวนะฮะ กับกำหนดการปล่อยเพลงนั่นเองนะฮะ Priceless นะฮะ หลายๆคนกำลังตั้งตารอตั้งต่อ ตั้งตารอกันอยู่นะครับผมเตรียมตัวให้พร้อมนะฮะ วันที่ สอง พฤษภานั่นเองนะครับผมแม่อีกอึดใจเดียวนะครับ มาก่อนจะปล่อยเพลงเราลองมาหาเหตุผลกันหน่อยครับ ซึ่งเหตุผลตรงนี้แอดวิเคราะห์เองนะ ใครชอบก็ลองบอกแอดได้นะครับว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ มาเรามาเริ่มทีละอย่างกันดีกว่านะฮะอ่ะแอดกำลังคิดถึงช่วงเวลา Golden Time หลังโคเชล่านั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนลิซ่าเพิ่งเล่นโคเชล่าจบไปนะครับ เป็นหนึ่งในเวทีที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย และทั่วโลกครับกำลังจับตามองลิซ่าของพวกเราฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการปล่อยเพลงตามหลังมาแบบนี้นะครับ ใช้เวลาห่างกันเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เนี่ย คือจังหวะที่ดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่ากระแสกำลังร้อนแรงฮะ และกระแสเนี่ยกำลังแบบว่าไปได้สวยและยังไม่ drop ลงนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะแบบพอควรอะไรแบบนี้ แอดเลยเรียกว่าเป็น Golden Time หลังช่วงโคเชล่านะฮะ อ่ะ อีกหนึ่งอย่างนะครับ แอดคิดว่าในส่วนของต้นเดือนเนี่ย พูดถึงต้นเดือนนะครับ มันคือรอบใหม่ของการจัดอันดับชาร์ตเพลงฮะ Billboard แล้วก็ Spotify เนี่ยชอบ reset นะครับ การจัดอันดับทุกสัปดาห์นะฮะ โดยเฉพาะวันศุกร์นะฮะ แล้วก็ต้นเดือนใหม่เนี่ยมีความหมายพิเศษในวงการเพลงด้วยนะครับ ซึ่งการปล่อยเพลงในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยช่วยให้ได้เขาเรียกว่าได้ทั้งสัปดาห์เต็มเลยสำหรับการนับยอดสตรีมมิ่งนะฮะ แล้วก็มีโอกาสอันดับสูงเลยนะฮะสำหรับการปล่อยในสัปดาห์แรกนะฮะ อันดับสูงที่ว่าก็คือขึ้นอันดับสูงนั่นเองนะฮะ หากเป้าหมายของ Maroon ไฟว์ และ Lisa เนี่ยคือการตีตลาด Billboard Hot หนึ่งร้อย หรือว่า Spotify Global Top ห้าสิบ เนี่ย การเลือกวันนี้ถือว่าเหมาะสมมากที่สุดแล้วนะครับผมอ่าและอีกหนึ่งอย่างครับผมพฤษภาคมนะฮะต้นเดือนแบบนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นช่วงระหว่างเทศกาลด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นของเมืองนอกเป็นสากลเนี่ยจะอยู่ในช่วงของฤดูใบไม้ผลิด้วยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเพลงของ Maroon ไฟว์ เนี่ยก่อนหน้านี้ในประวัติในในอดีตนะฮะนะเขาบอกว่าเพลงของ Maroon ไฟว์ เนี่ยออกแนวอบอุ่นครับเขาเรียกว่าอบอุ่นอบอุ่นแบบนี้เหมาะกับใช้ในแคมเปญโฆษณาต่างๆด้วยนะครับ เออ ก็ต้องบอกว่าช่วงเดือนเหล่านี้มันเหมาะสมนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าถ้าปล่อยในวันที่หนึ่งไม่ใช่วันที่สองเนี่ยก็คือวันแรงงานในหลายประเทศด้วยครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะหลีกเลี่ยงการเปิดโซเชียลนะฮะ จะไม่ค่อยติดตามข่าวสารกัน เพราะฉะนั้นวันถัดมาวันที่สองคือวันที่ดีนั่นเองนะฮะ นี่เป็นไงฮะ แอดนี่พยายามแบบว่าเขาเรียกว่าวิเคราะห์เชิงลึกกันเลยทีเดียวนะฮะ โยงเข้าไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะฮะนะอ่ะแล้วก็มาพูดถึงอีกหนึ่งอย่างนะครับ ต้องพูดถึงการวางแผนการตลาดเนาะ ซึ่งการปล่อยเพลงในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นกลยุทธ์นะฮะเพื่อให้เพลงเนี่ยมีเวลาไต่ชาร์ตเพลงต่างๆตลอดทั้งเดือนนั่นเองนะฮะ อย่างที่แอดพูดไปตะกี้ใช่ไหมฮะ แล้วมันก็สอดคล้องกับการโปรโมทอัลบั้มใหม่ของ Maroon ไฟว์ ด้วย ที่คาดการณ์ว่าจะปล่อยในช่วงฤดูร้อนนะฮะ ซัมเมอร์นะฮะ ปี สองพันยี่สิบห้า ของเขานี่แหละ เออ น่าสนใจไหมฮะ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่แอดอยากจะพูดก็คือ แอดคิดว่าในส่วนของเพลงนะฮะแน่นอนว่าเขามีการปล่อยมาให้ชิมแล้วนิดหน่อยใช่ไหมฮะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ติดหูมากๆฮะเพราะฉะนั้นแอดเชื่อว่าเขาค่อนข้างจะหวังกับซิงเกิลนี้ไว้อย่างมากนะฮะในการปล่อยช่วงนี้เพื่อให้เพลงเนี่ยมันไปติดชาร์ตต่างๆให้มันแบบเดินหน้าไปแบบเต็มกำลังเพื่อที่จะรอปล่อยอัลบั้มเต็มอะไรแบบนี้แอดคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับแล้วก็ซุ้มเสียงของ Lisa นะฮะแอบได้ฟังแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหนุ่มละมุนนะฮะ ทำให้คิดถึงในส่วนของ Moonlit Floor เลยทีเดียวนะครับอย่างที่แอดเคยไปดูข้อมูลแล้วก็อย่างที่แอดคิดในหัวตัวเองด้วยก็คือรู้สึกว่าเพลงแนวนี้มันคือเพลงที่ไม่ได้เร็วนะครับเนาะฟังในส่วนของเนื้อเสียงของ Lisa จริงๆแบบ original ด้วยนะครับซึ่งแอดบอกเลยว่าแอดชอบเนื้อเสียงของ Lisa เป็นอย่างมากครับผมเนื้อเสียงแบบ original ของน้องเพราะว่ามีทั้งความนุ่มความน่ารักนะฮะทุกอย่างมัน perfect ลงตัวแบบสุดๆนะฮะไม่รู้ใครชอบเหมือนกันหรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะครับอ่ะเจอกันประมาณนี้กับค่ำคืนนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน